สวัสดีชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้รายการตู้กับข้าวนะครับ จู้นจ้าน Channel ทาง YouTube นะครับ จะมาอัปเดต ต้นทุเรียนนะครับ วันนี้ สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นวันครบรอบของการปลูกทุเรียนแปลงนี้นะครับ พันธุ์ทุเรียนที่ใช้ปลูกในแปลงนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ พันธุ์ทุเรียนที่นำมาปลูกก็อายุประมาณ หกถึงแปด เดือนในตอนนั้นนะครับ และขณะนี้ก็ได้ปลูกครบรอบหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมได้ปลูกแค่ต้นต้นซ้ายมือต้นนี้นะครับ ต้นเดียว แล้วก็พอผ่านไปหนึ่งเดือน ผมก็จะ เพิ่มมาอีกสองต้นนะครับ ฝั่งโน้น ก็จะเห็นว่าต้นที่ปลูกทีหลังนะครับ โตกว่านิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ แต่เราปลูกแบบ โคกละสามต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ปลูก เป็น ทุเรียนพื้นเมืองพื้นเมืองนะครับ เอามาเสริมรากนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทาบนะครับ ก็รอให้มันโตกว่านี้สูงกว่านี้นะครับ จริงๆแล้ว รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ มีเยอะมาก แต่ว่าผมแค่อัปเดตภาพรวมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีเวลาในการที่จะทำรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหมดเลยนะครับ ทุเรียนที่ปลูกในแปลงนี้ปลูกในสวนปาล์มที่มีการ ฉีดยาแล้วก็ทำลายต้นปาล์มเก่าทิ้งนะครับ ซึ่งผลกระทบที่ตามมาก็คือเมื่อ กิ่งปาล์มมันแห้งนะครับ เนี่ย พอกิ่งปาล์มมันแห้ง ดูนะครับ ยอดปาล์ม ที่ถูกทำลายด้วย สารเคมีนะฮะสุดท้ายแล้วมันก็จะร่วงลงมากองอยู่ข้างล่าง แล้วก็มาทำลายกิ่งทุเรียนของเรานะครับ ซึ่งต้นนี้โดนหนักนะครับ ฉีกขาดไป ครึ่งต้นเลยนะครับ โดย กิ่งทุเรียนเอ่อกิ่งปาล์มนะครับ ตกลงมาใส่แล้วก็รูด ทำให้เสียทรงไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้อยู่ อยู่หลายต้นมากก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครจะปลูกโดยวิธีที่ ไม่ได้ทำลายต้นปาล์มในตั้งแต่แรกนะครับ ก็ต้องทำใจว่า จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบที่ทางปาล์ม ร่วงลงมาใส่นะครับ แล้วก็ทำให้ทรงทรงพุ่มเสียเสียหายนะครับ แต่ก็ ส่วนน้อย ถือว่าภาพรวมยังดีอยู่นะครับ แต่ก็ต้องทำใจในบางต้นที่มันโตขึ้นมามาก แล้วก็มีกิ่งปาล์มทับลงมาใส่ทำให้เสียหายหัก แล้วก็เสียทรงไปได้นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ปลูก ใน ครั้งแรกนะครับส่วน สองต้นนี้จะปลูกในเดือนที่สองถัดไป นะฮะโตกว่าเยอะเลย อันนี้เป็นทุเรียนที่ครบรอบหนึ่งปีบริบูรณ์นะครับไม่ขาดไม่เกิน นะฮะ เป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เพลี้ยหอยลงเยอะแล้วนะฮะ ไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เยอะตอนนี้เพลี้ยหอยลงเยอะนะครับ ทุเรียนอินทรีย์นะครับ ไม่เคยใช้สารเคมีใดๆแม้แต่ ครั้งเดียวนะครับ หรือว่าไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ แม้แต่เม็ดเดียว ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น เป็น มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอก ตามกำลังที่มีนะครับ นี่นะครับต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้โดนโดนกิ่งปาล์มทับใส่แล้วนะครับไปรอบหนึ่ง ที่จริงอ่ะโตมากนะครับ โดนกิ่งปาล์มทับลงมากิ่งขาดนะ กิ่งขาดผมก็เลยตัดออกนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยไม่ค่อยมีกิ่งเพราะว่าผมตัดตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับตัดมาเลย ผมจะตัดล่างๆไว้ ส่วนต้นนี้ เพิ่งซ่อมนะครับมัน มันตายไปนะครับผมเพิ่งซ่อมแล้วก็พอซ่อมไป ได้สักสี่วัน ไอ้กิ่งปาล์มนะครับลงทับมาใส่อีกนะฮะนี่ฮะทำให้ขาดไปเลย ก็พิการไปเลยนะฮะ <laughs> ก็คงต้องรอนะฮะต้องทำใจเพราะว่าจะโดนกิ่งปาล์มเนี่ย ลงมาทับใส่เป็น จำนวนมากเลยนะครับ มาดู หลุมนี้นะครับ หลุมนี้ต้นที่ปลูกคราวคราวแรกครั้งแรกก็คือต้นนี้นะ สูงมาก สูงสักสองเมตรนะครับ เนี่ย สูงโดยประมาณสองเมตรเลยนะ เป็นต้นที่โตดีมากนะครับต้นนี้ สูงประมาณสองเมตร เป็นที่ต้นที่ปลูกในครั้งแรกนะครับส่วนต้นที่ อันนี้เอามาซ่อมนะครับเพราะว่ามันตายไปต้นนี้เพิ่งซ่อม ส่วนต้นโน้นก็ ต้นนี้นะฮะ ก็เป็นต้นที่ปลูกในรอบที่สองนะฮะก็คือเดือนที่สองของ สองรอบนะครับมีเพี้ยแป้งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ มีเพี้ยแป้งลงนะครับ เพี้ยจักจั่นนะฮะ แล้วเพี้ยไก่แจ้นะเป็นเพี้ยไก่แจ้ลงมานะ ลำต้นใหญ่มากเลยนะครับ ลำต้นใหญ่มาก ตอนนี้กำลังจะมีปัญหาเรื่องของ เพลี้ยไก่แจ้นะครับ ดูใบงกงงอนะครับ ก็กำลังทำน้ำหมัก สูตร อินทรีย์อยู่นะครับที่จะนำมา แก้ไขในเรื่องของเพลี้ยหอย แล้วก็ เพลี้ยไก่แจ้นะครับ โดยภาพรวมแล้ว มีลักษณะแบบนี้ ทั้งแปลงเลยนะครับยังอยู่ในสภาพที่ ที่ถือว่ายังไม่ ร้ายแรงนะครับ เนี่ย ก็จะมีการแตกยอด มาเป็นเรื่อยๆเป็นชุดๆนะครับ ทุเรียนอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีใดๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ เป็นการอัปเดตให้สมาชิกได้ รู้เห็นนะครับว่า ในหนึ่งปีการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนเป็น แบบใดบ้างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างซึ่งผมเองก็อยากจะบันทึกไว้ ในแต่ละ ปีนะครับของรอบในการปลูกแต่ละปีนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ซ่อมไปแล้วนะครับเพราะว่ามันตายไปแล้ว อันนี้เป็นต้นใหม่ ส่วนต้นนี้นะฮะโดนทางปาล์ม ทำร้ายนะครับดูนะ เยอะเลยเนี่ย เนี่ยนะฮะ ดูมองเห็นหรือเปล่า โดนกิ่งปาล์มลงมาทับนะครับ ที่จริงเจริญงอกงามเต็มที่แล้ว แต่ว่าโดนลำต้นนี้บอบช้ำมากเลยนะครับเพราะว่าโดนกิ่งปาล์ม ร่วงลงมาทับใส่นะฮะ นี่นะฮะ ทุเรียนหนึ่งปีนะครับ อันนี้ก็โดนนะครับ ไม่ใช่ตัดยอดนะครับ แต่ว่าโดนกิ่งปาล์มทำ ทำลายนะครับร่วงลงมาใส่ก็เลยต้องตัดยอดไปเลย ส่วนโคกทุเรียนนี่ผมจะทำวันละนิดวันละหน่อยนะฮะจนจนได้เป็นมาเป็นโคกใหญ่เลยนะฮะ ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนนี่คือจะปลูกในลักษณะ ปลูกแบบค่อยๆปั้นโคกนะครับตั้งบนยอดสูงมาประมาณห้าสิบ เซนติเมตรจากพื้นแล้วก็ค่อยๆปั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะมีเวลาทุกเช้าทุกเย็นก็จะลงมาวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับทุกวัน ปั้นโคกโดยการขุดเอาดินบริเวณรอบๆนะครับไป ไปปั้นโคกรอบๆนะครับเพราะว่าตอนที่ปลูกนี้ผมจะปลูกสูงจากพื้นดินมาประมาณห้าสิบเซนติเมตรก็เลยเกิดการปลูกแบบนั่งแท่นตั้งอยู่บนยอด ของดินนะครับให้มัน มีความสูงขึ้นมา แล้วก็จะเห็นว่า ทุเรียน จะได้เป็นโคกทุก ทุกๆหลุมเลยนะฮะเนี่ยเป็นโคกหมดเลย ก็ถือว่าเป็นโคกสูงนะครับ ใช้กำลังคนทั้งหมดเลยนะครับ มีการให้น้ำ ด้วย นำมาซึ่ง ท่อประปานะครับท่อ พี วี ซี แล้วก็ต่อด้วยท่อ พี อี นะครับเข้าไปยังลำต้น แต่ช่วงนี้ ทางใต้นะครับแทบไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับฝนตก ทุกวันหรือไม่ก็สองสามวัน ตกแล้วครับ ตกตลอดโดยที่ไม่จำเป็นต้อง ให้น้ำเลยนะครับจะเห็นว่าดินที่ผม ขุดเนี่ยยังเป็นริ้วรอยอยู่นะฮะแล้วก็จะค่อยๆปรับเรียบไปให้หมดทั้งทั้งแปลงเลยฮะ ส่วนไตโคโดมาผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ทำให้ โคนทุเรียนเนี่ยมันรก แต่หลังจากนี้ผมจะใช้ใบกล้วยนะครับใบตอง ที่จะสุมให้ รากมันโผล่ขึ้นมานะฮะ ต้องการรากอากาศของต้นทุเรียนให้มันขึ้นมาฉะนั้นผมก็ต้องเอา ใบตองนะครับ มาสุมโคนต้น หลังจากนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาปีหนึ่งผมไม่ได้สุมเลยเพราะว่า ต้นกล้วยที่ผมปลูกไว้มันก็ยังไม่โตในตอนแรกแต่ตอนนี้ ต้นกล้วยในแปลงโตแล้วนะครับ ต้นกล้วยในแปลงโตแล้วเราก็สามารถที่จะเอาใบ มาสุมโคนได้นะครับ ปีแรกๆทำโคนทุเรียนเนี่ยเตียนตลอดเลยนะครับไม่มี ใบหรือว่าใบทางปาล์มตอนแรกผมสุมไปแล้วมันมันมันตัดหญ้าลำบากผมก็เลยไม่สุมนะครับ เอาเป็นว่า ต่อไปก็จะสุมเป็นใบกล้วยดีกว่านะฮะจะดีกว่า ตอนนี้โดนเพลี้ยหอยทำลายอย่างรุนแรงเลยนะฮะ เดี๋ยวรอรอรอน้ำหมักนะครับรอน้ำหมัก ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ โดนเยอะมากโดนแบบ เหลืองทั้งต้นเลยนะฮะ นี่ก็เหมือนกัน นะ ส่วนต้นที่ไม่ค่อยโดนก็เหลืองๆนะครับบางทีดินที่เราถมอยู่ข้างล่างเนี่ยที่ผม สมโคกขึ้นมาเนี่ยมันแน่นเหมือนกันนะครับ มันก็ทำให้ทุเรียนต้นเหลือง ไม่ได้เขียวชอุ่มเหมือนกับทุเรียนที่ใส่ ปุ๋ยเคมีนะฮะอย่างต้นนี้นะ เห็นไหม แต่ดูว่าต้นข้างหลังนะต้นข้างหลังจะเหลือง ส่วนต้นนี้ก็ดีหน่อย ส่วนต้นนั้นถูก ทางปาล์มหล่นลงมาทับใส่นะครับก็เสียทรงไปเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆปรับปรุงนะครับเราทำอะไรไม่ได้ นะฮะทุเรียนทั้งหมด ในพื้นที่สองไร่นะครับผมปลูกมา ในปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ครบหนึ่งปีพอดี ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะอัปเดตให้ดู ในการครบรอบหนึ่งปีของสวนทุเรียนนะครับ จำนวนสองไร่นะครับปลูกไปได้เกือบเกือบสองไร่นะครับ ปลูกไปได้สี่สิบห้าหลุมนะครับหลุมละสามต้นก็คูณเอาดูนะครับ ก็รายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆการทำโน่นทำนี่รายละเอียดต่างๆนี่ผมไม่มีเวลาจริงนะครับที่จะมาทำคลิป ที่จริงก็ทำอยู่ในสวนทุกวันนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้ ในแต่ละอย่างเพราะถ้าทำคลิปไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็ไม่ค่อยจะได้งานนะครับ ก็เลยตัดออกไปก็เลยไม่ทำเลยคลิปอีกอย่างหนึ่งก็ ยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้การปลูกเหมือนกับคนอื่นๆนะครับเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ แค่ทำ ด้วย ดูจากคนอื่นๆแล้วก็เอามาอะแดปเป็น สิ่งที่ดีๆเอามารวมกันแล้วก็มา ทำในสวนของเรานะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับในโอกาสต่อไป จะได้อัปเดตให้ดูกันอีกนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามทุกคนนะครับสวัสดีครับ